ดุสิตโพลเผยผลสำรวจ 10 พฤติกรรมคนไทยที่เปลี่ยนไปเป็น New Normal จากการระบาดของโควิด -19 พบการท่องเที่ยวเดินห้างและเดินทางปรับเปลี่ยนมากสุด ที่ปรึกษาผู้นำอังกฤษถูกกดดันให้ลาออก หลังพบมีการฝ่าฝืนมาตรการล็อกดาวน์ด้วยการเดินทางเป็นครั้งที่ 2สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจับประเด็นข่าวร้อนสุดสัปดาห์ค่ำคืนนี้คุณผู้ชมจับทุกประเด็นร้อนไปพร้อมกับผมพลวัฒน์ ผู้พิพัฒน์ครับ สามารถติดตามรับชมรายการของเราได้นะครับ ดูช่อง 5 กดหมายเลข 1 มาเจอกันทุก 4 ทุ่มแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากรับชมย้อนหลังเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.tv5.co.th ค่ำคืนนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูเลขเด็ดที่เราคนไทยรอคอยโผล่มาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ 00 นั่นเองนะครับสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยก็คือไม่พบตัวเลขผู้ที่เสียชีวิตและติดเชื้อเพิ่มขึ้นนั่นเองขณะเดียวกันเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูผลสำรวจ 10 พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคโควิดแบบนี้มีอะไรบ้างติดตามพร้อมกันเลยครับ สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยนะครับวันนี้เลขเด็ดที่ออกมาก็คือ 00 นั่นเองนะครับทำให้หลายคนยิ้มได้นะครับคาดว่าถ้าเกิดว่าเราช่วยกันรักษานะครับให้มันเป็นตัวเลขแบบนี้ต่อไปนานๆเนี่ยเราก็จะเข้าสู่เฟส 3 นะแล้วก็จะนำมาสู่การผ่อนปรนทุกอย่างเนี่ยก็จะรีบกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับแต่ว่าจะมาเหมือนเดิมไม่ได้ 100% นะครับต้องเป็นเหมือนเดิมในยุค New Normal นั่นเองมาดูตัวเลขกันเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น0รายนะครับนี่คือศูนย์แรกทำให้ตัวเลขผู้ป่วยยืนยันยังคงเป็นตัวเลขเดิมนะครับที่ 3,040 คน หายป่วยแล้ววันนี้เพิ่มขึ้นอีก 6 คนนะครับมาเป็นตัวเลขนี้ครับ 2,921 คนนะครับขณะเดียวกันผู้เสียชีวิตเป็นศูนย์นะครับทำให้ยอดเสียชีวิตสะสมยังคงเป็นตัวเลขเดิมมา 2 สัปดาห์แล้วก็คือ 56 คนนั่นเองขณะเดียวกันตัวเลขผู้ป่วยที่รักษาอยู่ ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ลดลงต่อเนื่องนะครับวันนี้อยู่ที่ 63 รายพูดถึงเลข 00 แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เราพบกับตัวเลขนี้พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้มีตัวเลข 00 ออกมาถึง 4 ครั้งด้วยกันนะครับครั้งแรกนะครับก็คือวันที่ 13 พฤษภาคมต่อมา 16 พฤษภาคมต่อมา 22 พฤษภาคมและวันนี้นะครับ 24 พฤษภาคมซึ่งเราต้องช่วยกันนะคุณผู้ชมครับให้ตัวเลขนี้มันยังคงเกิดขึ้นในประเทศไทยต่อไปการอย่าตกนะครับหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าก็อย่าตกเช่นเดียวกันครับขณะเดียวกันดูแค่สถานการณ์ในประเทศไทยไม่ได้นะครับต้องพาไปดูรอบโลกด้วยว่าโลกใบนี้มันเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้มีไฮไลท์เกิดขึ้นที่บราซิลนะครับเนื่องจากว่ากลายมาเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดอันดับ 2 ของโลกไปแล้วแล้วก็ทำให้เนี่ยนะครับหลายฝ่ายกังวลใจกับประเด็นนี้ครับพาคุณผู้ชมมาดูตัวเลขสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทั่วโลกกันก่อนเลยนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับยอดรวมของการติดเชื้อโควิด -19 ตอนนี้เนี่ยเพิ่มมาจากเมื่อวานนี้ถึง 100,000 คน นี่เลยครับติดเชื้อรวมกันวันนี้นะครับอยู่ที่กว่า 5,400,000 คนนะครับเสียชีวิตรวมกันสะสมกว่า 340,000 คน รักษาหายกลับบ้านได้แล้วอยู่ที่ประมาณกว่า 2,200,000 คนสหรัฐยังคงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศที่พบผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตมากที่สุดนะครับติดเชื้อรวมกันกว่า 1,600,000 คน เสียชีวิตกว่า 98,000 คนนะครับจากสหรัฐเนี่ยต้องมาที่ลาตินอเมริกาอย่างบราซิลนะครับตอนนี้เนี่ย WHO บอกว่า ลาตินอเมริกากลายเป็นศูนย์กลางของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ของโลกไปแล้วนะครับบราซิลวันนี้มาเป็นอันดับ2นะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อมากขึ้น นะครับตอนนี้มาอยู่ที่สะสมกว่า 340,000 คนเสียชีวิตแล้วกว่า 22,000 คนขณะที่รัสเซียเนี่ยติดเชื้อมากอันดับ3ของโลกนะครับติดเชื้อรวมกันกว่า 330,000 คนและเสียชีวิตกว่า 3,300 คนอังกฤษนะครับมีผู้ติดเชื้อกว่า 250,000 คนและเสียชีวิตกว่า 36,000 คนส่วนใน เอเชียเนี่ยนะครับตอนนี้อินเดียน่ากังวลใจเพราะว่านี่เลยครับพบผู้ติดเชื้อมากกว่า 130,000 คนและเสียชีวิตอีกประมาณ 3,800 คนนะครับ ที่อังกฤษวันนี้มีประเด็นร้อนเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีถูกกดดันอย่างหนักนะครับให้ลาออกจากตำแหน่งเพราะว่ามีคนไปพบว่าเขาเนี่ยละเมิดมาตรการล็อกดาวน์ถึง2ครั้ง2คราครับคนนี้เลยครับชื่อว่าโดมินิก คัมมิงส์นะครับเป็นหัวหน้าคณะที่ปรึกษาของนายบอริส จอนสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษถูกกดดันหนักขึ้นบอกว่าต้องลาออกแล้วแหละท่ามกลางการเปิดเผยว่าเขาคนนี้เนี่ยฝ่าฝืนมาตรการล็อกดาวน์ของรัฐบาลนายคัมมิงส์ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเดินทางไปยังบ้านของคุณพ่อคุณแม่ของเขาซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษนะครับในช่วงที่มีการบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์ในขณะที่หลายคนสงสัยนะครับว่าเขาเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 หรือเปล่านอกจากนี้ยังมีรายงานจากสื่อกล่าวหาว่านายคัมมิงส์และครอบครัวได้เดินทางไปยังเมืองเมืองหนึ่งใกล้กับเมืองเดแรมขณะที่ต้องกักตัวเองแต่ปรากฏว่าเห็นเขาเนี่ยเดินทางไปยังเมืองเดแรมอีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เรียกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างหนักเลยนะครับในอังกฤษครับจากอังกฤษพาคุณผู้ชมไปต่อกันที่ออสเตรเลียนะครับ หลายรัฐได้ผ่อนคลายมาตรการจำกัดต่างๆโดยที่รัฐวิกตอเรียครับนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าประชาชนในรัฐนี้จะได้รับอนุญาตให้มีคนจำนวน 20 คนอยู่ในบ้านพักของพวกเขาได้รวมทั้งพักค้างคืนที่โรงแรมได้ตั้งแต่ 1 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปส่วนที่รัฐนิวเซาท์เวลส์รัฐที่มีประชากรมากที่สุดของออสเตรเลียรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยประกาศแล้วนะครับว่าตอนนี้ร้านเสริมสวยทำเล็บทำผิวแทนเตรียมพร้อมให้ดีจะเปิดให้บริการได้ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปขณะที่นิวซีแลนด์นะครับกระทรวงสาธารณสุขที่นั่นเนี่ยประกาศว่าไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ
全市无中生有。
มาดูที่ประเทศจีนกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
因为武汉病毒所呢，最早是在去年的12 月底
ที่จีนนะครับผอ.ของสถาบันไวรัสวิทยาอู่ฮั่น
，12 月30号
นี่คงจำกันได้เป็นจุดเริ่มต้นการระบาดของ
才第一次接触到，当时还是叫。
โรคโควิด -19 ไปทั่วโลกนะครับคือท่านผอ.เนี่ยกล่าวว่าทางสถาบันมีสายพันธุ์ของเชื้อไวรัสโคโรนาในค้างคาวจำนวน 3 สายพันธุ์แต่ไม่มีสายพันธุ์ใดมันตรงกับสายพันธุ์โควิด -19 หรือ SARS-CoV-2 เชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคโควิด -19 ที่ระบาดกันอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็บอกด้วยว่า 3 สายพันธุ์นี้เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับ SARS-CoV-2 หรือว่าโควิด -19 มากสุดในอัตราเพียงแค่ 79.8% เท่านั้นพร้อมกับปฏิเสธคำกล่าวอ้างของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่บอกว่าเนี่ยโรคโควิด -19 เนี่ยมันหลุดเล็ดลอดออกมานะครับจากสถาบันแห่งนี้นะครับซึ่งท่านผอ.เองก็ยืนยันบอกว่าที่ทรัมป์พูดเนี่ยเป็นเรื่องกุขึ้นมาล้วนๆเลยครับ จากต่างประเทศนะครับกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งสำรวจพฤติกรรมคนไทยที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับในยุค New Normal แบบนี้ดูสิตโพลครับไปสำรวจกลุ่มตัวอย่างนะครับ 1,000 คนทั่วไทยสรุปออกมานะครับว่าพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปมีดังต่อไปนี้ครับ สำหรับ10 อันดับนะครับมาดูกันหน่อยเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอันดับแรกที่คนเราปรับเปลี่ยนกันมากเลยนะครับคือเราจะเลือกไปเที่ยวสถานที่ที่เรามั่นใจว่าปลอดภัยแล้วก็ใช้ยวดยานพาหนะที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยทั้งเราแล้วก็ผู้โดยสารและคนที่เรารักนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือเรื่องราวของการช้อปปิ้งเดินห้างสรรพสินค้าวิถีชีวิตในทุกวันนี้เนี่ยคือคนจะเลือกไปช้อปปิ้งเฉพาะเมื่อเราจำเป็นเท่านั้นเวลาไปช้อปปิ้งอุปกรณ์เต็มไม้เต็มมือเต็มหน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัย face shield เจลแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราคนไทยเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อป้องกันโรคนั่นเองนะครับต่อมาคือการเดินทางครับปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับหลายคนเนี่ยก็ป้องกันตัวเองเมื่อเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะบางคนบอกว่าปรับเปลี่ยนเวลาในการตื่นเช้าเนี่ยนะครับให้เช้าหน่อยนะเพราะว่าไปถึงก่อนเนี่ยก็จะได้คนเบาบางไม่เป็นเบียดเสียดกับใครแล้วก็ได้เว้นระยะห่างทางสังคมหรือว่า social distancing ได้ด้วยนั่นเองครับปาร์ตี้สังสรรค์หลายคนบอกว่าลดไปก่อนเลยช่วงนี้ขอให้โควิดซาไปก่อนแล้วค่อยกลับมาเที่ยวปาร์ตี้กันใหม่นะครับส่วนเรื่องของการดูแลตัวเองเพื่อป้องกันโควิด -19 ตอนนี้เราเห็นการตื่นตัวของคนไทยมากขึ้นนะครับในการสวมใส่หน้ากากอนามัยลดการไปในพื้นที่แออัดพื้นที่เสี่ยงนั่นเองต่อมาก็คือการซื้อของกินของใช้เน้นสิ่งของที่สะอาดถูกสุขอนามัยนะครับเป็นของร้อนด้วยนั่นเองครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงนะครับแต่ขอให้มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะอันนี้เป็น6ด้านเด่นๆเอามาดูกันต่อมีอีก4ด้านเลยนะครับอีก4ด้านที่เหลือเนี่ยกราฟิกมาได้เลยนะครับนี่เรื่องของการทำบุญบริจาคครับคือตอนนี้เนี่ยหลายคนก็จะเลือกไปในช่วงเวลาที่ คนไม่เยอะต้องเป็นวันสำคัญจริงๆอาจจะเป็นวันเกิดหรือว่าวันสำคัญเนี่ยนะครับก็จะเดินทางไปทำบุญกันแล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือว่าจะมีการโอนเงินทำบุญเนี่ยผ่านทางธุรกรรมออนไลน์ mobile banking เพิ่มมากขึ้นจากเรื่องทำบุญก็มาเป็นเรื่องนี้ครับการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับหลายคนก็หันมาออกกำลังกายทานอาหารเสริมนะครับนอนพักผ่อนให้เพียงพอปรึกษาคุณหมอมากขึ้นต่อมาก็คือเรื่องของการเลือกอาหารการกินเลือกอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ๆนะครับภาชนะปิดมิดชิดบางคนบอกว่าได้เวลาแล้วนะครับที่จะลุกขึ้นมาทำอาหารเองจะได้มั่นใจปลอดภัยว่าเนี่ยสะอาดของแท้นั่นเองครับ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆนะครับในผลสำรวจนี้พฤติกรรมการประกอบอาชีพการหารายได้ของคนไทยบอกว่าตอนนี้เราต้องสู้ครับก็คือไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับแล้วก็หาอาชีพที่มันปลอดภัยนะไม่เสี่ยงกับการระบาดของโควิด -19 ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คือภาพรวมที่เกิดขึ้นนำมาฝากกันในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับช่วงหน้าจะพาไปดูว่าวิถีชีวิตการปรับเปลี่ยนไปในต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ภูมิภาคต่างๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับกลับมาติดตามพร้อมกันในจับประเด็นข่าวร้อนทั่วไทยครับ จับประเด็นข่าวร้อนทั่วไทยในวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยจะไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มมาเลยแต่ว่ามาตรการคัดกรองยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้นนะครับโดยเฉพาะพี่น้องแรงงานต่างด้าวที่จะเดินทางไปยังประเทศเมียนมาติดตามเรื่องนี้พร้อมกันนะครับจากรายงานของเราครับ
วันนี้เป็นวันที่ 2 ที่แรงงานชาวเมียนมาที่ได้รับอนุญาตผ่อนปรนให้เดินทางกลับประเทศจำนวนกว่า 300 คน ได้เดินทางโดยรถทัวร์โดยสารมาที่ด่านชายแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เพื่อข้ามชายแดนกลับไปยังภูมิลำเนาในประเทศเมียนมา โดยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศ ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 กองกำลังนเรศวร ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด มีการตั้งจุดคัดกรองโรค ตรวจวัดไข้โดยใช้เครื่องเทอร์โมสแกน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ จากนั้นแรงงานชาวเมียนมาทุกคนจะต้องดำเนินการด้านเอกสารผ่านแดนกับด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก ก่อนที่จะเดินทางไปขึ้นรถบัสโดยสาร ข้ามแดนกลับไปยังฝั่งจังหวัดเมียวดีของเมียนมา รวม 2 วันมีแรงงานชาวเมียนมาเดินทางกลับประเทศแล้วกว่า 500 คน ส่วนที่จังหวัดพิจิตร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอตะพานหินนำกำลังเข้าปิดล้อมเพื่อจับกุมกลุ่มบุคคลที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ภายหลังได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่ พบว่าเป็นการมั่วสุมเล่นการพนันอยู่ภายในบ้านเลขที่ 225 หมู่ที่ 6 ตำบลคลองคูน โดยมีนักพนันหลายสิบคนมั่วสุมรวมตัวกันเล่นพนันไพ่ตอง โดยไม่ยำเกรงกฎหมาย เมื่อรู้ว่าเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมต่างวิ่งหลบหนีกันไปคนละทิศละทาง ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ไล่ติดตามจับกุมตัวมาได้ 12 คน นำตัวไปตรวจคัดกรองโรค และส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย สำหรับภาพรวมในพื้นที่ภาคเหนือวันนี้ ก็ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ต่อเนื่องมานานเกือบ 2 สัปดาห์แล้ว หลังพบผู้ป่วยรายล่าสุดที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมา ทีมข่าวภูมิภาคศูนย์ข่าวภาคเหนือททบ 5 รายงาน
ส่วนพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับหลังจากที่ผ่อนปรนเฟส 2 มาวันนี้วันที่ 8 แล้วเนี่ยวิถีชีวิตของพี่น้องที่นั่นเป็นอย่างไรบ้างติดตามพร้อมกันได้เลยนะครับกับคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรครับ
ภายหลังจากที่มีการผ่อนปลนในระยะที่ 2 ขึ้นนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เองก็มีการส่งเสริมความเข้าใจในการป้องกันโรคโควิด -19 ในขณะที่น้ำใจคนไทยยังคงหลั่งไหลนะครับ ในการแบ่งปันช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 ครับ หลังจากที่สคบปลดล็อกมาตรการผ่อนปลนระยะที่ 2 ในวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันที่ 8 แล้ว ในส่วนของจังหวัดนครราชสีมา คณะทำงานก็ยังคงออกติดตาม และสร้างความเข้าใจมาตรการผ่อนปลนตามพระราชกำหนดระยะที่ 2 อย่างต่อเนื่อง และพบว่ามีผู้ประกอบการร้านค้าห้างสรรพสินค้าตลอดจนประชาชน ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เกี่ยวกับมาตรการการป้องกันโรคโควิด -19 ส่วนทางด้านกระแสความตื่นตัวของคนไทยที่ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนในช่วงสถานการณ์โรคโควิด -19 โดยทางเทศบาลนครนครราชสีมาทำตู้แบ่งปันปันสุข แม้จะเป็นการช่วยเหลือแบ่งปันเล็กๆน้อยๆแต่เมื่อรวมน้ำใจของทุกคนที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้ว กลับกลายเป็นพลังน้ำใจอันยิ่งใหญ่ที่จะช่วยให้คนไทยผ่านวิกฤตโรคโควิด -19 ในครั้งนี้ไปด้วยกัน ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขา3แยกปัก พบว่ามีกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ทยอยเดินทางมารับเงินเยียวยารายละ 5,000 บาท ตลอดทั้งวัน โดยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและให้คำแนะนำเป็นอย่างดี ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา ประดิษฐ์เตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด -19 ความดันลบ ซึ่งสิ่งประดิษฐ์ดังกล่าวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคระหว่างการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ทั้งนี้เพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ต่อไป และเจ้าหน้าที่ทหารกองพลทหารม้าที่ 3 โดยกองพันทหารม้าที่ 8 กรมทหารม้าที่ 7 ให้บริการตัดผมเคลื่อนที่โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย บริการประชาชนและผู้ป่วยติดเตียงที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ที่ศาลากลางกองทุนหมู่บ้านหนองสโหนอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ตามโครงการกองทัพบกช่วยเหลือประชาชน และจนถึงขณะนี้นะครับในพื้นที่ 20 จังหวัดภาคอีสานก็ยังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น ทีมข่าวภูมิภาคททบ 5 จังหวัดนครราชสีมารายงาน
เราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับช่วงหน้าพี่น้องเกษตรกรไทยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกลับมาติดตามเรื่องของการเดินหน้าจ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรใครที่มีปัญหาอยู่จะต้องติดต่ออย่างไรนะครับใครที่ได้รับสิทธิ์แต่ว่าเงินยังไม่ได้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบพร้อมกันครับในจับ จับประเด็นเป็นกระแสในช่วงนี้นะครับมาติดตามเรื่องของการให้เงินเยียวยาพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยจะได้รับกันไม่เกินกว่า 10 ล้านคนนะครับแล้วก็วงเงินจะอยู่ที่ 150,000 ล้านบาทมาถึงวันนี้เนี่ยเดินหน้าแจกจ่ายไปบ้างแล้วก็มีหลายท่านยิ้มออกนะครับได้เงินไปแล้วแต่ว่าบางส่วนก็ยังไม่ได้นะมีอะไรที่พี่น้องเกษตรกรไทยต้องรู้กันบ้างเนี่ยวันนี้ร่วมพูดคุยกันนะครับกับคุณสมเกียรติกิมาวหานะครับท่านเป็นรองผู้จัดการของธกส.ครับสวัสดีครับคุณสมเกียรติครับ
สวัสดีครับคุณพลวัฒน์ครับสวัสดีครับ
ครับผมเอาประเด็นร้อนก่อนนะครับสรุปชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่าข้าราชการจำนวนกว่า 90,000 คนเนี่ยที่เขาเป็นเกษตรกรด้วยจะไม่ได้รับเงินจากการเยียวยาก้อนนี้ใช่ไหมครับ
ครับตามที่เป็นข่าวนะครับส่วนของเกษตรกรเองเนี่ยวันนี้ก็อย่างที่ได้นำเรียนนะครับว่า เกษตรกรที่คาดการไว้เนี่ยนะครับไม่เกิน10ล้านรายครับ
ครับ
ตอนนี้ กระทรวงที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับกรมประมงกรมปศุสัตว์ นะครับแล้วก็กยท.นะครับ กรมหม่อนไหม และท้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสมาคมผู้ปลูกอ้อยเนี่ยก็ยืนยันตัวเลขมาตอนนี้มาที่อยู่ 6.77 ล้านรายนะครับที่ส่งข้อมูลมาให้ธกส.แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ในรอบแรกเนี่ยนะเกษตรกรมีรอยยิ้มไปแล้วนะครับโอนไปรอบแรกเนี่ย
ครับผม
3.3 ล้านรายเศษเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เป็นเม็ดเงินทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ 16,114 ล้านบาท นะครับแล้วก็โอนเข้าบัญชีของเกษตรกรณวันที่
อืม
15 นะครับคุณพลวัฒน์ถึงวันที่ 21 นะครับเมื่อวันพฤหัสเนี่ยนะครับยอดทั้งสิ้น 3.2 ล้านรายเศษนะครับนี่ก็จะเป็นรอบแรก
ครับ
ส่วนรอบที่2เนี่ยนะครับเพิ่งจะเริ่มโอนกันเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะครับ ตรวจสอบแล้วเหลือ 3.4 ล้านรายนะครับโดยประมาณ
อืม
ตัวเลขของเกษตรกรทั้งสิ้นเนี่ย 999,407 รายนะครับจะมียอดเงินทั้งสิ้นเนี่ยนะ 4,997 ล้านนะครับนี่ก็ เป็นผลนะครับสำหรับการโอน2ยอดเนี่ยนะครับนะ
ครับ
วันนี้นะครับผลการโอนทั้งสิ้น 4.2 ล้านรายเม็ดเงิน 21,111 ล้านบาทเศษนี่ก็จะเป็นยอดของที่โอนให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรใน
อืม
รอบที่1และรอบที่2แล้วก็ยังจะมีการโอนอีกนะครับ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยมีบางส่วนนะครับคุณพลวัฒน์ ที่ยังไม่สามารถโอนได้เนื่องจากบัญชีถูกปิดไปบ้างแล้ว นะครับเลขของบัญชีนะครับที่พ่อแม่พี่น้องได้ลงไว้มีความคลาดเคลื่อนอยู่ประมาณสัก
ครับ
438,251 ราย
ครับ
ซึ่งทางนี้เจ้าหน้าที่ธกส.นะครับก็จะตรวจสอบความถูกต้องนะครับแล้วก็จะโอนแล้วก็เรียกเจ้าของบัญชีมาติดต่อทำธุรกรรมเพื่อจะถอนเงินครับนี่ก็เป็นภาพโดยรวมของเดือนพฤษภานะครับแล้วเราคิดว่าในเดือนพฤษภาเนี่ยประมาณการกันไว้ว่า10ล้านรายเนี่ยเราก็จะโอนกันนะประมาณวันละล้านนะครับที่กระทรวงการคลังกับกรมกระทรวงเกษตรนะครับส่งรายชื่อสำหรับการคัดกรองมาแล้วไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองจากผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันนะครับหรือค่าการบำนาญหรือแม้แต่กระทั่งประกันสังคมแล้วก็ล่าสุดนี้ก็ทางข้าราชการนะครับนี่ก็จะเป็นส่วนสำคัญครับที่ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับผมโอ้ชัดเจนเลยนะครับแล้วคุณสมเกียรติครับในส่วนของ400,000รายที่บัญชีอาจจะถูกปิดไปแล้วบัญชีไม่ตรงเนี่ยนะครับตรงนี้คือเข้าไปทำธุรกรรมผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็วันนี้สามารถที่จะเข้าไปเว็บนะเยียวยาเกษตรกร .com นะครับเพื่อจะ
ครับ
ปรับปรุงเลขที่บัญชีนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างไรเสียเนี่ยหากมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถติดต่อธกส.ใกล้บ้านท่านหรือท่าน
ครับ
บางรายที่เราเจอเนี่ยนะครับถือเลขที่บัญชีหลายเล่มนะครับนั้นเวลาโอนเวลาติดต่อเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจสับสนคลาดเคลื่อนกันเอาอีกเล่มหนึ่งไปนะแจ้งแล้วปรากฏโอนมาอีกเล่มหนึ่งอันนี้จะเป็นการเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่
อา ครับ อ๋อ อา ครับครับ
ในการประสานงานกับความร่วมมือต่างๆของ พี่น้องเกษตรกรนี่ก็มีความเข้าอกเข้าใจกันดีแล้ววันนี้ในระบบการโอนก็ดีในระบบการแจ้งข่าวนะก็
อืม ครับ
สามารถฟังได้จากหอกระจายข่าวนะครับที่ทางส่วนท้องถิ่นได้ประสานข้อมูลข่าวสารถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรต่างๆนี่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงนี้ก็จะมี
ครับ
SMS นะที่เป็น SMS หลอกนะครับอันนี้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้ที่ลงทะเบียนให้ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องแล้วก็ความน่าเชื่อถือของข่าวสารด้วยครับคุณพลวัฒน์ครับ
อืม ครับผม สำหรับ400,000รายนี้เนี่ยบัญชีไม่จำเป็นต้องเป็นของธกสถูกต้องไหมครับท่าน
ถูกต้องครับวันนี้นะครับสามารถที่จะไปแจ้งในเว็บแล้วก็ท่านสะดวกเล่มไหนเลขไหนไม่จำเป็นเฉพาะของธกส.นะครับธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งท่านสามารถแจ้งบัญชีเลขที่สาขาซึ่งก็จะเป็นความสะดวกของท่านเองนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับครับ
เพื่ออย่างน้อยเนี่ยเงินจะได้ถึงท่านด้วยความรวดเร็วถูกต้องครับ
อา เห็นว่าถ้าจะให้เร็วที่สุดน่าจะเป็นบัญชีที่ผูกกับพร้อมเพย์ถูกต้องไหมครับท่าน
โอ้ถูกต้องครับอีกประการหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าผูกพร้อมเพย์แล้วจะเป็นประโยชน์เอื้อต่างๆต่อไปนี่ง่ายเลยครับแล้วท่านสามารถที่จะลดขั้นตอนอีกหลายส่วนการยืนยันความถูกต้องต่างๆนี่ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับครั้งนี้เป็นโอกาสแล้วเพราะไม่งั้นเดือนถัดไปอีก2เดือนนะครับครั้งนี้ได้อาจจะ
อืม
เพิ่มขั้นตอนขึ้นมาเล็กน้อยแต่ว่าในเดือนหน้ามิถุนากับกรกฎาเนี่ยท่านสบายแน่นอนครับคุณพลวัฒน์ครับ
ครับ ครับผมเรื่องของความทับซ้อนของข้อมูลล่ะครับผมว่าสำหรับบางคนที่อย่างที่เราคุยกันไปว่าข้าราชการเนี่ยไม่ได้แน่ๆแล้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะได้โครงการเยียวยา 5,000 บาทไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับจะทำอย่างไรให้ข้อมูลเนี่ยมันไม่ซ้ำซ้อนแล้วก็ให้เป็นเกษตรกรตัวจริงที่ได้เงินตรงนี้ครับท่าน
คือณวันนี้เนี่ยนะครับทางกระทรวงเกษตรกับกระทรวงการคลังเนี่ยเอาข้อมูลมาวิ่งนะเพื่อตรวจสอบความซ้ำซ้อนนะครับนี่ก็เป็นบทบาทหน้าที่ ที่แต่ละส่วนได้ดูแลเพื่อให้เกิดความถูกต้องประสิทธิภาพในการ ใช้งบประมาณแล้วก็งบประมาณถึงมือพ่อแม่พี่น้องฉะนั้นเนี่ยบางส่วนนะครับที่ท่านไปใช้สิทธิ์นะ
ครับ
ในเรื่องของเว็บเราไม่ทิ้งกันแล้วท่านได้รับสิทธิ์แล้วอันนี้ถือว่าวิ่งมาตัวเลข13หลักชนกันนี่ท่านจะถูกตัดสิทธิ์โดยปริยายเลยเพราะถือว่าท่านได้รับสิทธิ์นั้นไปแล้วนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยนะที่บางส่วนฐานข้อมูลเนี่ยนะก็จะเห็นว่าเดิมประมาณการกันไว้สัก10ล้านนะครับ วันนี้ตัวเลขที่มาแล้ว 6.7 นั้น 3.3 เนี่ยก็ยังมีการสอบทานกันทั้งที่การปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรนะครับที่กรม ส่งเสริมการเกษตรก็ดีกระทรวงเกษตรต่างได้มีการปรับปรุงข้อมูลเหล่านั้นครับคุณพลวัฒน์แล้วก็ที่สำคัญยิ่งวันนี้บางส่วนที่ตรวจสอบความซ้ำซ้อนในเว็บเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะครับ ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับที่ข้อมูลที่มาล็อตใหม่ซึ่งจะเป็นรอบที่3อย่างไรก็ตามในเดือนนี้นะครับต้องได้ข้อยุตินะครับเพราะว่า
อืม
การเบิกงบประมาณก็ดีแล้วก็ ในการขึ้นทะเบียนต่างๆเนี่ยเข้าใจว่าระบบต่างๆได้ส่งข้อมูลมายังกระทรวงเกษตรนะครับแล้วก็จะมีแม่งานก็คือสำนักเศรษฐกิจการเกษตรเป็นคนดูแลข้อมูลฝั่งพี่น้องเกษตรกรส่วนไปสอบทานกันของกระทรวงการคลังเนี่ยจะมีสสคนะครับจะวิ่งตัวเลขดูกันเพื่อ
ครับ
ยืนยันความถูกต้องแล้วลดความซ้ำซ้อน
อืม
นะครับแน่นอนนะครับระบบต่างๆนี่ก็จะวิ่งจับจาก ID 13 หลักเป็นหลักนะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นข้อมูลที่ประกอบกันนะวันนี้ก็จะมีบางส่วนของเราไม่ทิ้งกันก็ยังมีการอุทธรณ์พิทักษ์สิทธิ์กันอยู่นะครับ
อ๋อครับ ใช่
ก็เป็นช่วงต้นๆที่อาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันบ้างแล้วก็การประสานงานกันบ้างซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีความเข้าใจและมีความลงตัวกันมากขึ้นครับคุณพลวัฒน์ครับ
ครับ สุดท้ายนี้ครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเองที่อาจจะเจอปัญหาแล้วก็พยายามที่จะทำธุรกรรมผ่านทางอินเทอร์เน็ตซึ่งหลายท่านก็อาจจะไม่คุ้นเคยไม่ถนัดเนี่ยนะครับตรงนี้เองเราช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับวางแผนในการช่วยเหลือยังไงครับ
นำเรียนอย่างนี้นะครับว่าครั้งนี้เนี่ยในแพลตฟอร์มออนไลน์ถ้าท่านสะดวกบุตรหลานท่านมีนะครับแล้วอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับ
มีความเสถียรเนี่ยท่านสามารถเข้าใช้บริการทางช่องนั้นเลยส่วนท่านไม่สะดวกนะครับเรามีสาขา 1,200 กว่าแห่งนะครับเพียงแต่ว่าในระยะที่ในขณะนี้เรารณรงค์กันเรื่องเรารักษาระยะห่างทางสังคมแต่ท่านสามารถสอบถามกับพนักงานนะครับที่ จะไปอำนวยความสะดวกท่านเอาเงินเยียวยา 5,000 ไปจ่ายถึงท้องที่ท่านนะที่บ้านท่านเนี่ยท่านก็สามารถสอบถามแล้วก็ปรับปรุงข้อมูลต่างๆให้มีความครบถ้วนถูกต้องนะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับสำคัญยิ่งนะสมุดคู่บัญชีเงินฝาก บัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เลขที่ของโทรศัพท์เนี่ยมีความสำคัญ3ประการเนี่ยนะครับขอให้ใช้ความรอบคอบระมัดระวังในการบันทึกครับก็เชื่อมั่นว่าโดยระบบนะในเดือนถัดๆไปก็จะมีความ
ครับ
สะดวกคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยมีข้อสงสัยต่างๆนะครับสามารถที่จะประสานขอข้อมูลได้ที่ call center นะครับหมายเลข 025550555 ก็จะมีพนักงานคอยตอบข้อสงสัยท่านครับคุณพลวัฒน์ครับ
ครับ วันนี้ชัดเจนนะครับขอบพระคุณคุณสมเกียรติเป็นอย่างสูงครับ
ครับด้วยความยินดีครับกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับก็เป็นการสัมภาษณ์นะครับคุณสมเกียรติกิมาวหาท่านเป็นรองผู้จัดการธกส.นั่นเองนะครับจากเรื่องราวของการเดินหน้าเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 มาดูเกษตรกรแต่ว่าเขาคนนี้นะครับเราก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยไม่ใช่คนไทยเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับที่เดินทางมาประเทศไทยแล้วติดผลกระทบจากโควิด -19 เดินทางกลับบ้านไม่ได้นะครับหันหน้ามาปลูกผักนะครับเป็นเกษตรผสมผสานนั่นเองครับ เห็นยกมือไหว้แบบนี้แต่ไม่ใช่คนไทยนะครับหลังจากที่หลายประเทศเนี่ยเผชิญกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จนทำให้ต้องปิดประเทศห้ามคนเข้าออกท่านนี้ก็เหมือนกันนะครับนายพอลจูเจียอายุ 30 ปีเป็นพนักงานสายการบินแห่งหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสซึ่งได้ลาพักร้อนมาเที่ยวเมืองไทยกับศรีภรรยาอยู่ที่ชาวอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วแล้วก็ยังไม่ได้กลับบ้านที่ฝรั่งเศสนะครับโดยช่วงที่รอการปลดล็อกเนี่ยนายพอลก็ได้ช่วยครอบครัวของภรรยานี่เลยครับทำการเกษตรแบบผสมผสานนะครับปลูกผักสวนครัวทำไร่ทำนาปลูกข้าวเลี้ยงปลาเลี้ยงวัวโอทำครบเลยในพื้นที่ 14 ไร่นายพอลเนี่ยเขาบอกว่าเขารักเมืองไทยแล้วก็ชอบวิถีชีวิตแบบไทยๆโดยเฉพาะการทำการเกษตรนางสาวภัทราพรจูเจียอายุ 23 ปีก็คือภรรยาของคุณพอลเนี่ยแหละบอกว่าสามีเอาจริงๆนะไม่เคยทำการเกษตรมาก่อนเลยแต่หลังจากไวรัสโควิด -19 ระบาดเนี่ยทำให้ไม่สามารถเดินทางกลับประเทศได้ไหนๆอยู่เมืองไทยแล้วก็เลยมาฝึกทำการเกษตรทุกชนิดเลยนะครับคุณพอลเองก็ยิ้มแย้มแจ่มใสบอกเลยไม่เหน็ดไม่เหนื่อยแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนในครอบครัวและคนในชุมชนเป็นอย่างมากครับ รายการจับประเด็นข่าวร้อนสุดสัปดาห์ค่ำคืนนี้จะลาคุณผู้ชมไปนะครับเป็นผลงานบนกำแพงของศิลปินกราฟฟิตี้ที่ประเทศบราซิลนั่นเองนะครับเป็นการวาดภาพให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังทำงานอย่างหนักนะครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ